ถามเรื่องเกี่ยวกับมาตรฐานใช่ไหมเรื่องการมาตรฐานของสินค้าใช่ไหมว่าสินค้าที่ผลิตออกมาแล้วอ่ะมันจะมันจะเหมือนกันทั้งล็อตอะไรอย่างเงี้ยความหมายของเขาคืออย่างนั้นอ่ะอืม เขาก็เลยถามว่าแล้วไอ้มามาตรฐานนั้นมันคืออะไรนะครับอ่าโอเคนะฮะ คือไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่า มีคนจากหลายกลุ่มวิชาอาชีพมากๆเลยมันมีบางเรื่องที่บางทีเราก็ไม่รู้บางเรื่องไปฟังแล้วก็สะกิดรู้บางเรื่องไปฟังก็อยากจะรู้นะครับผมก็เล่าให้ฟังนะฮะ ความเชื่อใจกางเกงพี่สวย <laughs> กางเกงเงี้ยใส่สบายนะฮะเห็นกูโหดๆอย่างเงี้ยชอบใส่ลายการ์ตูนนะเว้ย <laughs> เสื้อการ์ตูนกางเกงการ์ตูนกูเต็มไปหมดเลยชอบ <laughs> นี่เกงลายโดเรมอนนะฮะลายโดเรมอนไม่มีลิขสิทธิ์แล้วหลุดไปแล้วนะครับอ่ะเขาถามเกี่ยวกับมาตรฐานนะฮะผมก็เล่าให้ฟังกันแล้วกันการที่จะทำสินค้าให้มีมาตรฐานเนี่ยนะครับมันมัดคำว่ามาตรฐานเนี่ยไม่ได้แปลว่าดีกว่าหรือไม่ดีนะมาตรฐานหมายถึงทำไปเนี่ยสิบชิ้นก็เหมือนกันสิบชิ้นนั่นคือมาตรฐานครับนะ เออเขาถามมาประมาณนี้แหละว่าสินค้าที่มีมาตรฐานเนี่ยมันดีมันมันมันดีที่สุดหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ๋อโอเคมันคนละเรื่องกันสินค้าที่มีมาตรฐานไม่ได้ดีที่สุดนะครับสินค้าที่มีมาตรฐานคือผลิตออกมามันจะเหมือนกันทั้งล็อตนะครับ <laughs> สินค้าที่ดีที่สุดก็แล้วแต่นะครับว่ามันคืออะไรนะทีนี้เรามาอธิบายให้ฟังก่อนนะครับคำว่าสินค้ามาตรฐานกับสินค้ากับสินค้าที่มันคุณภาพดีอ่ะมันต่างกันยังไงนะครับ ผมยกตัวอย่างแบบนี้นะครับคุณ เอาเรื่องที่มันเข้าไอ้นี่เลยดีกว่าเข้าเข้า ยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันสมมติว่าคุณจะทำมีดอันหนึ่งนะฮะว่าอันไหนมันจะดีเด่นกว่ากันนะครับมีดอันหนึ่งออกมาจากช่าง handmade นะครับใช้เก็บงานเก็บมือเลยก็แล้วแต่ความละเอียดปราณีตของเขาเลยเขาทำมาหนึ่งเล่ม สมมติเขาทำมาหนึ่งเล่มนี่สมมติเขาทำนี้มาหนึ่งเล่มนะฮะตัดแต่งอะไรเรียบร้อยเลยมีแบบมีอะไรของเขาอ่ะเขียนเรียบร้อยแล้วก็ทำผลิตออกมา หนึ่งเล่ม เล่มที่สองก็ทำมาอีกขัดนี่ขัดโน่นตกแต่งเลือกวัสดุที่มีแล้วก็มีมีแบบมีดออิ่งมานะครับแต่ว่าใช้มือในการทำ โอเคไหม ชิ้นที่สามก็ก็ทำแบบนี้แหละเหมือนกันเลยนะฮะก็มาแบบคร่าวๆอ่ะใช้มือตัดแบบคร่าวๆนะเพราะฉะนั้นมีดสามเล่มมาเนี่ยบางทีมีดสามเล่มมามาเนี่ย ย้ายชิ้นส่วนประกอบมาประกอบกันไม่ได้ด้วยนะเพราะว่าเขาทำมาเฉพาะเล่มต่อเล่มเก็บงานรวมเลยเล่มต่อเล่มสามมีดสามเล่มนั้นอ่ะ สังเกตดูไกลๆอาจจะเหมือนนะแต่ถ้ามาวัดขนาดใกล้ๆมันจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ออกแบบในการในการประกอบอ่ะมันไม่มันไม่ได้เป็นมีดที่ แยกประกอบกันได้แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นน่ะเพราะว่าค่าพวกค่า tolerance อะไรต่างๆอ่ะเขาไม่ได้ควบคุม โอเคไหมแต่ว่าไม่ได้บอกนะว่ามันดีไม่ดีอ่ะนั่นคือเขาไม่ได้ควบคุมทีนี้ไอ้พวกควบคุมเป็นยังไงพวกควบคุมก็จะมีแบบมีการระเบิดแบบ drawing แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นมานะครับแล้วก็มีกำหนดค่ามาตรฐานด้วยว่าอันนี้ยาวเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ค่าเคลื่อนได้ไม่เกินเท่าไหร่ก็จะใช้เครื่องจักรที่มีคุณภาพสูงกว่าในการผลิตมันขึ้นมาเช่นอาจจะใช้เครื่องเลเซอร์ยิงออกมาไอ้เครื่องเลเซอร์ยิงออกมามันเป็นเครื่องเครื่อง numeric อ่ะยิงยิงสิบอันก็เหมือนกันสิบอันอ่ะค่า tolerance อยู่ที่ค่า tolerance ของหัวเครื่องเลย แล้วก็ยิงประกับออกมาแล้วก็เอามาประกอบกันได้เลยอ่ะเพราะว่าตำแหน่งทุกตำแหน่งมันจะตรงกันนะครับเอาคิดแบบง่ายๆนะอย่าเพิ่งเจาะอย่าเพิ่งเจาะในในในรายละเอียดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีดที่มันมาฝั่งที่เป็นโรงงานเนี่ย จะเอาประกับนี้ไปประกบกับยันก็ได้เพราะมัน drawing เดียวกันถูกไหมฮะในล็อตเดียวกันอ่ะที่ควบคุมคุณภาพเดียวกันของมันก็จะสลับสับเปลี่ยนกันได้ โอเคไหมนี่ก็คือเป็นมาตรฐานทางแบบในการผลิตชนิดหนึ่งนะฮะ งงไหม <laughs> งงเอาใหม่ เรื่องพวกนี้มันเริ่มยากแล้วนะเอากลับมาที่กาแฟก็แล้วกันนะครับ สมมติเราชงกาแฟแก้วหนึ่งผมมีสูตรของผม กาแฟ กาแฟเนสแล้วกันเอาเนสใส่น้ำตาลสองก้อน เนสใส่น้ำตาลสองก้อนเอ่อน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลมะพร้าวก้อนหนึ่งสมมติมันมีผมใส่แล้วผมก็ชง ไม่ใส่ Coffee-mate ไม่ใส่เหี้ยอะไรอย่างนี้เลยนี่สูตรของผมเลยนะฮะแล้วก็ชงแล้วก็เอาไปเสิร์ฟ อ่า ทีนี้มาเฮ้ยครูแว่นอร่อยอ่ะ ครูแว่นสอนหน่อยดิ ไม่บอกเออไม่บอกก็ไม่ไม่ไม่ได้ถ่ายทอดถูกไหมคุณก็แกะสูตรตัวเองถูกป่ะแต่ทีนี้บอกอ่ะ อันนี้คือโซโล่มาเลยนะแก้วเดียวนะครับ โซโล่มาเลยเฮ้ยอยากอยากอยากทำแบบเนี้ยเหมือนกันเลยอ่ะสิบแก้วทำได้ไหมอ่ะมาทางนี้ก็หยิบแก้วกาแฟมาวาง ผมกินกาแฟทุกวันทำไมยังง่วงครับสงสัยได้กาแฟปลอม <laughs> อ่ะหยิบกาแฟมาอีกอันหนึ่งนะครับ หยิบแก้วมานะแก้วหยิบแก้วมาหยิบเอ่อตักกาแฟใส่สองช้อนนะครับช้อนก็ช้อนอันนี้แหละอ่ะสองช้อนน้ำตาลสองก้อนน้ำตาลมะพร้าวก้อนหนึ่งเทน้ำร้อนร้อยองศาเทคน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 หมุนสิบรอบมันจะเหมือนกันหมดเลยเพราะองค์ประกอบทั้งหมดถูกควบคุมกาแฟเนี่ยจะออกมาเหมือนกันเลยแต่จะอร่อยหรือเปล่านี่กูไม่รู้นะแต่มันเหมือนกันละเพราะมันถูกทำด้วยมาตรฐานเดียวกันชงหมุนขวาสิบรอบ มันจะเหมือนกันแต่ไม่ได้บอกว่ามันอร่อยไม่อร่อยนะ ถูกไหมทีนี้ถ้าสูตรไหนอร่อยคุณก็ทำสูตรนั้นนะแล้วก็สอนเขาสิบแก้วก็จะเหมือนกันหมดเลยอร่อยมากๆก็จะอร่อยมากๆเหมือนกันหมดเลยเพราะมันถูกทำด้วยกระบวนการแบบเดียวกันนั่นเองนั่นก็คือมาตรฐานเหมือนที่เขาชงกาแฟในเซเว่นอ่ะอร่อยหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ถ้ารสเนี้ยเอาสิบคนเนี่ยมาทำเพราะเขาถูก train มารสชาติก็จะเหมือนกัน แทบจะไม่แตกต่างกันเลยแต่ไม่ได้บอกว่ามันอร่อยไม่อร่อยนะสูตรใครก็ว่ากันไปโอเคไหมแต่ถ้ามัน มันไม่ได้ถูกระบุในปริมาณหรือสัดส่วนที่มันถูกต้องแม่นตรงเป๊ะเนี่ยบางทีมันมันผิดพลาดก็ได้นะตักเข้าไปช้อนนึงเนี่ยช้อนเล็กช้อนใหญ่วะพูนไม่พูนวะอ่ะอันนี้จะเป็นรายละเอียดถูกไหมซึ่งตักช้อนนึงอย่างเงี้ยบางทีนะมันก็จะไม่ตรงกับที่ต้องการนะครับถูกว่าบางทีตักเยอะตักน้อยอ่ะวิธีตักง่ายๆมันต้องมีมีเหมือนกระบวยตักตักมาปั๊บแล้วก็ปาดหัวออกอ่ะอย่างนั้นคือหนึ่งหนึ่งหนึ่งช้อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้องเป็นช้อนแบบลึกๆนะตักพอมันนูนก็ปาดออกอย่างนั้นหนึ่งช้อนปริมาณปริมาณจะเท่ากันคุณก็ปาดออก ปาดออกอย่างเงี้ยก็จะได้น้ำได้เหมือนน้ำตาลสามแบบแก้วอะไรเงี้ย นั่นเองนะครับนั่นคือสินค้าที่มีมาตรฐานก็คือทำทำซ้ำๆทำเหมือนกันโดยกระบวนการแบบเดียวกันแล้วก็ใช้วัตถุดิบแบบเดียวกันมันก็จะได้เหมือนกันถ้าเกิดเปลี่ยนแบบเปลี่ยนวิธีชงกาแฟมันก็จะได้อีกรสชาติหนึ่งแต่ว่าทำไม่เหมือนกันไหมก็ต้องทำแบบเนี้ยเหมือนกันมันจะได้ของที่เหมือนกันนั่นเองนะครับทำไมกินกาแฟแล้วยังง่วง <laughs> บางทีนะ มันมันไม่ใช่กาแฟปลอมหรอก มันอาจจะเป็นที่ตัวเราอ่ะมันเริ่มคุ้นชินแล้วนะครับมันเริ่มรับคาเฟอีนได้มากขึ้นมันก็เลยมีความรู้สึกว่าทำอะไรกูไม่ได้เช่นบางคนดื่มเบียร์หนึ่งกระป๋องแม่งก็เมาแล้วแต่กินหนึ่งกระป๋องทุกวันทุกวันแม่งเริ่มไม่เมาแล้วเว้ยกระป๋องสอง ทุกวันทุกวันกระป๋องหกมันก็ยังไม่เมา <laughs> เพราะมันกินทุกวันร่างกายมันปรับตัวแล้วไงแรกๆมาก็ซึมหน่อยหลังๆก็ไม่เมาอะอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกว่าคอแข็งที่เขาบอกไงกาแฟเหมือนกันกาแฟก็คอแข็งได้เหมือนกันนะครับอ่ะ